คือบวชลูกบวชหลานทั้งหมด7องค์ แต่ว่าบางคนเขาไม่พร้อมที่จะบวชผมก็บวชให้ เพราะว่าเขาประพฤติดีทำดี แล้วก็บวชให้รัชกาลที่ 9 ด้วย แล้วก็ทดแทนพระคุณพ่อแม่ผู้มีพระคุณทุกคนด้วย ไม่มีค่าใช้จ่าย มีคนมาร่วมกันสมทบทุนเพื่อว่าบวชในครั้งนี้ครับ ก็มีการแห่แบบว่าจัดแห่แบบ บนลาดสะเดาครับ รอบตลาดสะเดา
ปลาบปลื้มและเป็นปิติมากครับ กับพี่ชายคนนี้เป็นพี่ชายคนโตของผม ผมเป็นคนน้องสุดท้องครับ แล้วก็วันนี้พี่ชายได้ทำภารกิจในส่วนนี้ได้ดีมากได้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีด้วย ผมนาคเดี่ยวนะครับ รัตเชษฐ์กงชุมกรรมการSME ของจังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็เป็นผู้จัดการบริษัทประกันชีวิตบริษัทชับไลท์นะครับเอชชัวรันนะครับ แล้วก็ได้วันนี้คือได้มาอุปสมบท ผมศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็วันนี้มาอุปสมบททดแทนพระคุณบิดามารดาด้วยครับ
ติสรเนนะสหปัญจศี
สิบกระป๋องเบียร์ไป